พ้อคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ พ้อคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ พ้อคนเว้ามากอย่าใส่ใจ พ้อคนปากไวให้ย่างหนี พ้อคนเว้าบ่ดีอย่าเก็บเอามาคิด พ้อคนเว้าบ่คิดแค่ฟังไว้ พ้อคนดีให้รักษาน้ำใจ พ้อคนจัญไรอย่าเก็บไว้ใกล้โต หมู่บ่จำเป็นต้องมีหลาย หัดคัดคนเข้ามาในชีวิต อย่าเบิ่งความจริงใจจากเงิน แต่ให้เบิ่งจากน้ำใจ อย่าเบิ่งความฮักจากสิ่งของ ให้เบิ่งจากความเข้าใจที่มีต่อกัน ก่อนสิไปฮักคนอื่น ฮักเจ้าของหลายๆ ฮู้จักเห็นแก่โตแน่ก็ได้ บางเทื่อโลกมันก็โหดร้าย จนเฮ็ดให้เฮาต้องสร้างเกราะป้องกันเจ้าของ เกราะที่บ่แม่นกำแพง แต่เป็นเกราะที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขในแบบของเฮา สงบบ่วุ่นวาย บ่เอาความรู้สึกไปถิ่มให้กับความแย่ๆ เรื่องบางเรื่องอย่าเอาไปเว้าให้ไผฟังง่ายๆ เพราะอย่าลืมว่าบางคนเขาก็อาจบ่ได้ยินดีกับเฮาปานใด ฝึกเว้าให้น้อยเฮ็ดให้หลาย ผลของงานมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับการเว้า แต่ขึ้นอยู่กับความขยัน ความสำเร็จบ่ได้มีไว้ให้คน